ไปซะแล้วนะ <laughs> เฮ้ยนะก็ต้อง มันยังไงก็ต้องมีวันนี้แหละนะครับ <laughs> ไงวันวันแบบนี้ก็จะมาถึง ไม่ช้าไม่ เร็วก็ต้องมาถึงแหละนะครับก็ ในที่สุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ประกาศ ปลดนะครับ อีริกเทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม ของสโมสรหลังจากที่ ทำทีมมา สองปีเศษๆนะครับ ผลงานในช่วง เปิดฤดูกาลปีนี้ถือว่า น่าผิดหวังไม่เป็นไปตาม ที่คาด หวังของ สโมสรและบอร์ดบริหาร ของ ปีศาจแดงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาทำการเข้ามา บริหารซื้อหุ้นสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของ เซอร์จิมนะครับแรดคลิฟ <laughs> เขาเป็นอะไรกับแดเนียลแรดคลิฟเนี่ย <laughs> ก็นะขอได้รับความเห็นใจนะครับใน ฐานะที่ โอ้เราก็มีความไปไปประมาณนี้ อีริกเทนฮากกลายเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงคนหนึ่งนะครับที่ ได้รับความ <laughs> เรียกว่าอะไร <laughs> support เออกลมๆแล้วกันนะอย่าไปถึงขนาด <laughs> เลยเกินเลยไปกว่านั้นเลยได้รับการ support จาก แฟนคลับสโมสรฟุตบอลนะครับไม่ไม่ใช่สโมสรฟุตบอลปีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรฟุตบอลทีมอื่นๆร่วมลีกพรีเมียร์ลีกนะครับอีกสิบเก้าทีมที่เหลือเออนะมันตลกร้ายนะบางทีนะชีวิตคนเรา <laughs> นั่นทำให้พอข่าว ปีศาจแดงปลดอีริกเทนฮากนี่โอ้โหเล่นเอาร้องกันละงม หัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยนะครับแฟนคลับสโมสรทีมอื่นๆนะครับ ในขณะที่เด็กผีตัวจริงเขาอืมนะ เอาสักทีน่ะนะ <laughs> รุดฟานิสลอยจากมาทำทีมชั่วคราวนะครับ ระหว่างรอ การประกาศ รายชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ซึ่งก็คาด เดามาหลายๆชื่อนะครับจริงบางทีมันก็เป็นข่าวจากสำนักข่าวต่างๆแต่มันก็คงมี มูลมี เรื่องร่องรอยความเป็นไปได้อยู่บ้างแหละเขาถึงนั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลังๆในชื่อของชาบี้กับ รูเบน อโมริมมาแรงเหลือเกินนะครับ และข่าวล่าสุดเนี่ย ฟังว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งคนไป ลิสบอนแล้วนะครับ อาจจะไป ทำข้อตกลงอะไรบางอย่างกับอโมริมนะครับ ซึ่ง มีโอกาสสูงแล้วที่อโมริมจะมาเป็นผู้จัดการทีม ปีศาจแดงคนใหม่นะครับ แต่ว่าวันไหนเมื่อไหร่ เรายังไม่ทราบ หรือจะมีการ พลิกโผอะไรนะครับ แต่ช่วงนี้คิดว่าสโมสรก็คงใช้รุดฟานนิสเตอรอยไปพลางก่อนนะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรเสียหายฟานนิสเตอรอยก็เป็น เด็กผีอยู่แล้วนะครับ ผู้เล่น ในตำนานของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งเช่นเดียวกัน ก็ติดตามนะครับอืมนะ ก็ ขอบคุณอีริกเทนฮากที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะครับ <laughs> ก็ฟุตบอลก็อย่างนี้แหละอย่าไปคิดมากนะครับ มันก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะครับ มันความสำเร็จความล้มเหลวบางทีมันไม่ได้ชี้วัด จากเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเรื่องของฟุตบอลนะครับ ความสำเร็จ มันมาจากหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักเตะนะครับ ผู้เล่น ผู้จัดการทีมนะครับ สตาฟโค้ชนะครับ สโมสรเอง บอร์ดบริหารเองนะครับ รวมทั้งที่สำคัญที่สุดนะครับ แฟนคลับ ทีม supporter ทั้งหลายนะครับ นี่ก็คือ เขาเรียกว่า มีส่วน สำคัญอย่างยิ่งที่ จะนำความสำเร็จมาสู่สโมสรใดสโมสรหนึ่งก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กผีทุกคนทุกท่านขอให้ได้ผู้จัดการทีมคนที่ใช่ คนใหม่โดยเร็วนะครับ ส่วนแหมนี่ต้องบอกว่ามันถูกข่าว ปลดอีริกเทนฮากมาแย่งซีนไปเต็มๆเลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ที่ปารีสฝรั่งเศส ก็ จัด ให้มีการจัดงานประประกาศ ผล รางวัล บัลลงดอร์นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้จัดที่ปารีสนะครับ แล้วก็อืม <laughs> ตัวเต็ง นักเตะ ยอดเยี่ยมปีนี้มีหลายคนแต่สุดท้ายคนเข้าป้ายก็เป็น โรดรี้นะครับ โรดรี้ โรดรี้นี่ ผู้เล่น แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็น ผู้เล่นในพรีเมียร์ลีก ในรอบหลายปีอ่ะโอ้ห่างหายจากเวทีบัลลังก์ดอร์นะครับ ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดก็ต้องโน่นเลย พี่โดอ่ะเออสมัยคริสเตียโนโรนัลโดยังเล่นอยู่กับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรอบแรกนะครับ ผ่านมา จริงๆพี่โดเขาก็ได้มาอีกหลายรอบนะหลังจากนั้นแต่ว่า ในสีเสื้อ สโมสรอื่นนะครับ โรดรี้ก็เป็น ผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกคนแรกในรอบ สิบห้าปีสิบหกปีอ่ะที่ได้รับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งยุโรปนะครับรางวัล บัลลังก์ดอร์นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ โรดรี้เนี่ยเขาได้ บัลลังก์ดอร์เนี่ยไม่ใช่ เฉพาะ ผลงานกับแมนซิตี้นะครับที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คว้า สามแชมป์ในฤดูกาล มันหลายฤดูกาลอ่ะโอ้ <laughs> เรียกว่าคว้าทุกแชมป์อ่ะนะนะพรีเมียร์ลีกไม่รู้สี่สมัยซ้อนไปแล้วติดต่อกันไปแล้วนะครับ ไหนก็จะเป็นไอ้พวกบอลถ้วยอ่ะ เอฟ เอ ครับ คาราบาวครับ อะไรทั้งหลาย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่สำคัญอย่างยิ่งนะครับครบทุกรายการเป็นที่เรียบร้อยและก็รายบางรายการนี่หลายรอบหลายครั้งหลายครานะครับแต่ที่สำคัญนะครับ พาทีมชาติสเปน คว้าแชมป์ยุโรปนะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาครองอย่างยิ่งใหญ่ก็ สมราคาและก็ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับไม่ไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ โรดี้และก็แฟน แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ ทีมชาติสเปนด้วยนะครับปีนี้ นักเตะสเปนได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์นะครับ ดาวรุ่งโอ้โหนะครับ ดาวรุ่งจะเป็นใครเสียไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ทีมเดียวกันเลยนะครับลามีนยามาน โอ้โหไอ้หนูลามีนนี่ก็ ถือว่าสร้างสีสันใน ยูโร ครั้งล่าสุดนี้ได้อย่างคือเป็นการแจ้งเกิด ได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ผลงานก็จะอนาคตไกลมีโอกาสมาแทน ไม่ใช่แทนโรดี้นะดูทรงแล้วนะครับ อาจ ดูอายุอานาม สิบเจ็ด สิบแปด นี่ มีโอกาส กลายเป็นผู้เล่นผู้เล่น ในตำนานอีกคนหนึ่งแบบ แบบที่เราเห็นเซเนดีนซีดาน คริสเตียโนโรนัลโดหรือแม้แต่ ลีโอเนลเมสซี่นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ได้รับรางวัลทีมยอดเยี่ยม เรอัลมาดริดนะครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดเอ๊ะยังไง และก็แชมป์ลีลาลีกาสเปนด้วย เออ เพื่อมันทำไมมันติดติดกัน คืออย่างนี้อ๋อผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมก็นะคาร์โลอันเชลติผู้จัดการของมาดริดนั่นแหละนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ทั้งผู้จัดการทีมและก็ ผู้เล่น สโมสรเรอัลมาดริดไม่มีใครเดินทางมารับรางวัลบัลลังก์ดอร์ที่ปารีสเลยนะครับไม่รู้หาตั๋วเครื่องบินไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็นะฟุตบอลบางทีมันก็ การแสดงออกแหละนะครับก็เข้าใจได้นะครับแม้ คือคือเดิมเนี่ยเขาคาดหวังว่า วินิซิอุสจูเนียร์นะครับ จะได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์เป็นเต็งหนึ่งเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าพอผลมันพลิกมาเป็นโรดรี้เนี่ย สร้างความ ผิดหวังแหละเออจะไม่พอใจหรือไม่ไม่รู้นะแต่ผิดหวังแหละพอผิดหวัง ก็เลยถือโอกาสทิ้งตั๋วเครื่องบินเลยไม่ไม่ไม่บินมาปารีสเลยนะครับก็ นี่แหละนะครับบทสรุปของข่าวสารในแวดวงฟุตบอลโอ้โห แค่สองข่าวนี้ก็เรียกว่า มีอะไรให้ติดตามต่อนะครับว่าอนาคตของลามีนยามาน จะเป็นอย่างไรรวมทั้ง ผู้จัดการทีมสโมสรคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นใครติดตามนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณอีเล็กเทนฮากแหละนะครับที่นำความสุขมาให้พวกเรา Entertainment ฟุตบอลนะครับบางทีฟุตบอลมันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีแต่ความสำเร็จบางที ความ ผิดพลาดความบกพร่องความ ผิดหวังล้มเหลวก็ก็เป็นสีสันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้งานใหม่ที่ดีโดยเร็วนะครับแล้วก็กลับมา สร้างความสุขให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งมีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันวันนี้ สวัสดีครับ